ละเบิ่งยามมื้อเช้าลูกบ้านใดเป็นคือกันแน่หญิงยกมือขึ้น หมิวแล้วหมิวอีก หมิว 88 หมิว หมิวขา หมิวจ้า หมิวแบบบ่มีหางเสียง หมิวแบบโทนสูงโทนต่ำ เอ็นนี่ย่านว่าซั่น ย่านว่าแม่นยางในรถเก่าเนาะสู ส่วนสิลุกขึ้นได้แต่ละมื้อแต่ละเดย์ ลุกขึ้นมาส่วนสิย่างไปฮอดห้องน้ำได้ ตำหน้าตำหลังหญิง เดี๋ยวก็ตำตู้ตำฝา ฉันเลยอยากหัวลูกสาวฉัน คนอีหยังมานอนขี้เซาคักแน่ แล้วหลายคนก็สิถามอีกแม่นบ่ ยายให้น้องนอนดึกหรือเปล่า แล้วก็บังคับให้น้องตื่นเช้าหรือเปล่า หญิงนอนบ่เกิน 2 ทุ่มจักมื้อ คันเต็มที่นะ คันเล่นกับน้องแบบว่า ฉันสิให้ลิมิตบ่เกิน 2 ทุ่มครึ่งค่ะ ตื่นยามมื้อเช้าก็ตื่น 6 โมง 20 มันบ่ได้ตื่นแต่เช้าอีหยังเลย คันตื่นตี 5 คือฉันนี่ก็ว่าไปอย่าง <laughs> ก็บ่ได้ตื่นแต่เช้าแหม แต่ว่าสุดสิตื่นได้นี่โกยโกยก่ายก่าย โอ้ ฉันละงึดลูกสาวฉัน ถ้าเบิ่งเด้อ แค่พี่สาวมันก็ส่ำนี่ ส่วนน้องมันเข้าโรงเรียนเทิงสองคนนะ ว้าย ปลุกยากคูณสองค่ะ แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ ลูกสองคนเข้าโรงเรียนนี่สบายดากเลยค่ะ ฉันสินั่งไลฟ์สดแม่มซุมื้อเลย <laughs> ยาย ขนาดลูกชายคนเล็กเจ้ายังบ่ทันได้ไปโรงเรียน เจ้ายังนั่งไลฟ์สดได้เบิดมื้อ เออ นั่นล่ะ คันแม่นมันไปโรงเรียนนะ ฉันสินั่งไลฟ์แบบว่าบ่กินข้าวกินน้ำเลย <laughs> หยอกๆ ค่ะ มื้อนี้คุณพ่อแม่นบ่ ปกติก็สิตื่น 7 โมงพู้นเด้หญิง ตื่นพร้อมลูกชายน่ะ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นตื่นแต่เช้าค่ะ ตื่นตั้งแต่ 6 โมงพร้อมลูกสาว ตื่นมาหยังว่าติ ก็คือจั่งว่านั่นล่ะ มื้อวานไปใส่บั้งลันไว้แม่นบ่ ก็ไปใส่อยู่สาเจ้าของแล้วก็สาย่าสัน วันนี้คุณพ่อก็จะมายามบั้งลันค่ะ มาใส่บั้งลันปลาไหลไว้นั่นแหละ บรรยากาศท้องทุ่งนายามมื้อเช้าเด้อหญิง บรรยากาศสดชื่นสดชื่น แต่ว่าก็ฮ้อนคือเก่า ก็ฮ้อนก็อ้าวค่ะ เพราะว่าหยังว่าติ ยามมื้อเว็นนี่แดดเปรี้ยงๆ แต่ว่าพอยามบ่ายมาก็ฝนตกเด้ นี่ล่ะค่ะ บรรยากาศช่วงเดือนสิงหามักสิเป็นแบบนี้ อันนี้ก็เว้าเดือนสิงหาไว้ก่อนเด้อ เผื่อมื้อใดแพลนลงอาจสิเป็นเดือนกันยาจังซี้นะ <laughs> จากนั้นก็ชะแวบกลับเข้ามาในบ้านเฮา บาดทีนี้ ส่วนสิแต่งตัวให้ลูกสาวแล้วๆ นางก็แต่งเองดอกว่า แต่ว่าแม่ก็มัดผมให้ ทรงผมแม่ที่มัดก็ได้อย่างที่เห็นนั่นล่ะค่ะ ตามสภาพ นางว่าได้ฮู้บ่ แล้วแต่เถอะแม่ แม่จะทำอะไรให้หนูก็ทำเถอะ ว่าซั่นว่า <laughs> จากนั้นเวลา 7 โมงก็จะเข้ามารับลูกชายคนเล็กค่ะ พอตาพี่สาวไปโรงเรียนแล้ว แต่ละมื้อแต่ละเว็นฉันก็สิอุจัวจาแบบนี้แหละ ตื่นขึ้นมามื้อนี้ก็บ่ไห้บ่งอแงเด้ บ่กล้าเก่งบ่คักเลยค่ะ ตื่นขึ้นมาก็มาเว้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 าอยู่ผู้เดียว เซายุ่งเซาย่าอยู่แบบนี้ล่ะ เนี่ย เห็นบ่ บัดมื้อเพิ่นสิฮู้เพิ่นก็ฮู้ ฮู้หญิงเอาไว้จั่งใดก็อยู่ แต่ว่าบัดมื้อเพิ่นสิงอแงนี่ โอ้ย วางมือบ่ได้เลย พอตาเด็กชายดินแดนออกจากบ่อนแล้วแม่นบ่ ก็หาวด้องๆ ไปหาพี่สาวค่ะ ผมอยากไปส่งพี่หมิวก่อนไปโรงเรียน แล้วเบิ่งนี่ เอื้อยกำลังสิไปหอมเพิ่นก่อนขึ้นรถตู้ เพิ่นคิดว่าเอื้อยหยอกเพิ่น เพิ่นแล่นหัวตั้งดังแท้ว่าซั่น <laughs> เวลา 7 โมงก็ส่งลูกสาวไปโรงเรียน หลังจากนั้นคุณพ่อก็กลับมาจากนาแล้วครับ เอามานำเฮ็ดหยังเกาะบั้งลัน คือบ่เอาไว้นาเกาะ นางว่าได้ฮู้บ่ บ่ได้เอาแนวใส่ไปเนาะ ก็ถือมาทั้งบั้งลันได้แล้วว่าซั่นว่า นี่มาดูผลงานของคุณพ่อตอนเช้าวันนี้ ใส่ห้าบั้งแม่นบ่หญิง บ่เข้าค่ะ บ่เข้าบั้งหนึ่ง นอกนั้นเข้าสู่บั้ง ป๊าด ละเบิ่งปลาไหลตัวบักใหญ่ อุ้ยหญิง มีแต่โตส่ำว่าแม่นส่ำแขนดินแดนพุ้นละ <laughs> อันนี้ฉันก็เวอร์ หลังจากนั้นแม่ย่าก็ไปหาเลาะฮั้วเลาะสวนค่ะ แม่ย่าก็สิไปหาเก็บผักใส่ แล้วก็ใบผักอีตู่ บ่แม่น เว้ามาแล้วมาแต้ม เว้าตำป่าตำเมี่ยง ผักอีตู่อยู่ไสเดี๋ยวนี้ ใบกะเพราค่ะ หลังจากนั้นก็ให้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำไปทำการคั่วปลาไหลที่ตัวเองได้มานั่นแหละ ก็สิคั่วสองตัวเด้ มื้อนี้ก็สิทำการอ่อม จากนั้นก็สิตำพริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ใส่ตะคงตะไคร้ ใบบักกูดแม่นบ่ แล้วก็สิตำรวมกันค่ะ เสร็จแล้วก็ไปใส่หม้อปลาไหลนี่ล่ะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการคั่วค่ะ คั่วไฟอ่อนๆ คั่วคั่วคนคนโคเล่โคเล่จนกว่าแบบว่ามันสิแบบเกือบสิไหม้พุ้นนะ หลังจากนั้นก็สิใส่ใบกะเพราลงไปค่ะ แล้วก็คั่วต่อไปอีกเด้ หลังจากคั่วคั่วคนคนโคเล่โคเล่ ส่วนผสมอย่างเข้ากันแม่นบ่ แล้วก็สิใส่น้ำล้างครกลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็จะปิดฝาไว้พักไว้เลย ก็สิรอให้ทุกอย่างมันสุกนั่นล่ะ เอ้า แต่ว่าฉันคือบ่บอกตอนปรุงรส เอ้า ตอนที่ปรุงรสชาติก็ตามภาพที่เห็นนั่นล่ะค่ะ ขาดบ่ได้เลยก็คือผงโมโนโซเดียมกลูตาเมต <laughs> ระหว่างนั้นแม่นบ่ แม่ย่าก็สิทอดกระดูกหมูเด้อีกเตาหนึ่งนั่นน่ะ พอตะเปิดฝาหม้อขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างสุกได้ที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซิมเบิ่งรสชาติแล้วก็ใส่ผักใส่ลงไปก็เป็นอันเสร็จค่ะ หลังจากนั้นแม่ย่าก็บอกพ่อปู่ว่าให้โทรหาอาจารย์อยู่โรงเรียนแน่ เอาเห็ดนางฟ้ามาไว้แน่ ว่าซั่นว่าจักโลหนึ่ง ก็ซื้อเห็ดนางฟ้ามาใส่ตู้เย็นไว้ แต่ว่าเมนูอีหยังก็บ่รู้ดอกค่ะ รอเบิ่งเมนูต่อไป <laughs> ตัดภาพมาที่ข้าวเช้าของเฮาก็สินี่ล่ะค่ะ ต้มจืดที่เหลือจากมื้อคืน แล้วก็ออมปลาไหล แล้วก็ทอดกระดูกหมูแม่นบ่ ส่วนโตตุ่นก็แหนกระดูกหมูตามระเบียบค่ะ หลายคนก็สิห่วงแม่นบ่ ระวังกระดูกหมูติดคอนะคะ โอ้ยหญิงมันบ่ติดดอก มันอันบักใหญ่พุ้นล่ะ <laughs> อ้ายก้อนแก้วก้อนคำว่าแต่เฮ็ดเมนูปลาไหลบัดใดนางก็คะยั้นคะยออยากให้ฉันกินตลอดเลยเด้หญิง เอาจริงๆเด้อ ถามว่าฉันเห็นฉันน้ำลายแตกน้ำลายไหลอยากกินนำบ่ ฉันก็อยากกิน แต่ก็คือว่านั่นล่ะ ฉันขยาดไง ฉันขยาดตั้งแต่ตอนน้อยๆว่าฉันกินแล้วเลือดดังฉันออก แล้วมันก็เลยตกใจตกขมามาตะพุ้น ฉันก็เลยบ่กล้ากินอีกนั่นนะ แต่ว่าก็บ่รู้ดอกว่าใหญ่ขึ้นมันอาจสิบ่เป็นหยังก็ได้ แต่ว่าก็คือจั่งว่านั่นล่ะ ก็ยังทำใจให้กินบ่ได้ไง <laughs> หลังจากกินข้าวเช้าแล้วแม่นบ่ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็สิมาไฮ่คือเก่าค่ะ มาเฮ็ดหยังว่าติ ก็จะมาใส่ปุ๋ยค่ะ ใส่ปุ๋ยผลิตภัณฑ์ เอาผลิตภัณฑ์พะนะ พอแต่ยกผลิตภัณฑ์ขึ้น ใส่ปุ๋ยอ้อยค่ะ ใส่ปุ๋ยผลผลิตของเฮา และนี่ค่ะ ขอขอบคุณรีวิวจึ้งๆจากลูกค้าเด้อหญิงเอ้ย ใส่ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอท ใส่หลาย ใส่โดน ใส่ดีแฮง ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณรีวิวที่จริงใจ ผู้ใดสนใจผลิตภัณฑ์แบรนด์เอทของเฮาก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลย รับรองได้ใช้แล้วน่าจะแข็งแรง แล้วก็จะฉ่ำวาวเหมือนสาวเกาหลีมากเลยนะคะ บอกเลย อันนี้บ่ได้เอิ้นใส่ปุ๋ยค่ะ เว้ามาแล้วมาเต็มไปทั่วทีปทั่วแดน <laughs> ฉีดยาค่ะ ฉีดยาหญ้าอ้อย อ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางจ่มวางใดฮู้บ่ อุ้ย มื้อใดกูบ่ไปเฮ็ดเวียกนั่นนะ ฝนตกฟ้าครึ้มเบิดมื้อ บรรยากาศเย็นว่าซั่น บัดยามมื้อใดกูออกมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วเบิ่งแดดกูว่าแม่นตกนรกว่าซั่นว่า จักสิจ่มอีหยัง ประสาไปเฮ็ดเคิ่งมื้อหนึ่งหญิงบ่ได้เบิดมื้อซ้ำ <laughs>